โต้ไปหาตาพอที่ดีลูก
โอเคป่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะต้มหมดแดงกับหยดเจ้าโทนะครับ วัตถุดิบที่ใช้มีหมดแดงกระเทียมหัวหอม หยดเจ้าโท และก็ผงชูรสและก็เกลือนะครับ
ตอนนี้โต้ตาต้องแดงไม้เลียวนี่
โต้ไปเบกทาทองแดงมาแล้วลาวครับเบกมายังไอ้แกงงานวัดเลยครับ ก่อไฟเสร็จก็เอากระทาขึ้นตั้งไฟเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรลูก
มาทำเก่งเพชรเอ้าไม่ใช่เก่งส้ม
แกงส้มเรือลูก
เอาแต่หมดมันส้ม
เออหมดแดงส้มเออเอา
เอออ่ะ
โอเค เอา อันดับเล็กใส่น้ำเลยครับ
นี่
อันดับเล็ก ตบ หัวเทียม
ตับป่ะ ตับตับ
ตับ
ตับ
หอม
อีกอันหนึ่งปักเข้าไป
อัพ อัพ
ไปติดเออ
น้ำลืมเดือดแท้เลยลูก
ไปหัวเจียมกับหัวหอมป่ะ
โอเคใส่เข้าไป โต้ว่าวันนี้เราทำกับข้าวกินได้ไหมลูก
ได้
ได้โต้เจอพี่มือพอเลยเหรอ
ได้
ร้อยไหมพี่มือพอโต้วะ
กันร้อยนี่นะพ่อ
ร้อยดีอ่ะพอทำนุ่มหวานมันเปลือมั้งลูก
อืมอร่อยหมดเลยพ่อ
โอเคทีหลังทำไมกินหลับ
สามพัน สามพันถูกเมนูเลยพ่อเออ
โอเค ไป ต่อไปทำอะไรลูก
ใส่วัตถุดิบลงไป
วัตถุดิบเกลืออะไร
คือหมัดกับไข่หมัด
โอเค
ใส่ลงไป
ใส่ไก่เองไปกัน
อย่าเลยป่ะ ใส่ไข่อีกลงไปได้เดี๋ยวใส่อีก ยุ่ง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 
เอา
อะไร
โตโตโตยุ่ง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  ลูกไก่วะ
ลูกแค่พอแค่นั้น
โอ้
ลืมปรุงรสกันเลยครับ
เอา
ไปครับ
ใส่เกลือ
ครับผงชูรสครับ ไปครับ อันดับต่อไปครับใส่ผัก มันก็ตามหมดเลยนี่ป่ะ
หยดเจ้าโทครับ
โอ้เต็มตาเลยควันในนะ
เอาชิมครับ
โอ้รสชาติป้าเลยป่ะ อุ้ยร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ้มไปยิ้มมาร้อยป่ะ
ร้อยใช่ไหม
ร้อยป่ะลงนี่จิ้มแรก
เดี๋ยวเถอะ
น้ำก็ร้อย ข้าวข้าวอ่ะป่ะ เอาข้าวมา
ตักข้าวมาเลย นี่ครับ ชิม อืมน้อยมากเลยครับเอา
เอามาป่ะตักเลยป่ะ อืม อืมอร่อย
ชิมเลยครับผมเอา
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ อืมไข่มดแดงเตะ แตกในปาก ไข่มดแดงแตกในปากเลยครับ
จิ้มกัน
อืม อืมร้อย
เศร้า มันเศร้าอ่ะ
ไม่แย่เลย
อืม
ควรก็ตา
รสชาติพอดีเลย
อืม กำลังอร่อยเลยครับ มาจิ้มมดแดงกันมั่งครับ
ว่าต้องไม่เปื่อยปุดปุด
อืม อืม
เปื่อยปุดปุด
เว้ยปุ๊ด
เปื่อยปุดปุด
เว้ยปุ๊ดปุ๊ด อะไรกับ
เปื่อยปุดปุด
ไว้ปุ๊ดปุ๊ด
เออ เปื่อยปุดปุด
เว้ยปุ๊ดปุ๊ด
ลอยแล้วลอยแล้ว
ร้อยแล้วครับ
นี่ครับนี่ครับ อืม
มือหนึ่งนี่อิ่มนะครับ
อืม
เต็มกระทะเลยครับ ไม่พอไปเติมข้าวไหมครับ
ปักมันกินร้อยพอดีเลย
ครับ
มัดแดงกับเปรี้ยวพอดี
ครับ นี่เรากับแม่มดตัวใหญ่ๆครับ
อืม
อืม ไข่
อืม
หวานร้อยนะ
อืม
อืม อืมอืมแม่พอมัดแม่มด
อืม ผมหมดไหมหมดอืมขาครบขาครบ
อืม อืมครับนัก
ครบโต้ใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ร้อย
ลอยครบเคยใช่ไหม
อื ม
อืม
ต้มไข่มดแดงกับหยดโจโทนี่จะเป็นเมนูทางใต้ นิยมมากนะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆที่แฝงไปด้วยความอร่อยครับ อร่อยมากครับ
จับกัดนะแกไหม อืม ครบทุกวัน อืม